So keep your head on your shoulders now we ain't out here moving rocks, we out here moving boulders.
ウォ ード プラウズか ら ジェラ ード。出せ ま せん。
Now we ain't getting posterized, we out here making posters, and we ain't got nothing to hide.
さ あジェラード。
We move forward like soldiers.
ジェ ラード。
You better wake up for the pay stub or you'll pay up.
さす が ハイレベルな プレーを 見せてくれましたね。
Don't make love to the game, bruh. Fuck the game up. Change up, rearrange stuff to your greatness.
シュート。
Famous for the way up, play the game, bruh. Never stop, I'll get it if I want it. Gotta make to myself a promise.
シュート。
I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top, yeah.
さ あフリーだ。
You know I'm always honest, there ain't no way I'm ever stopping.
来た、取った。
I won't quit, keep going till I got it.
こ こ でスコア を
And I'll follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับ เรากลับมาในช่วงของรีวิวเวลตันนะครับแพ็ก Epic English League Guardian ขอนำเสนอผู้ชายที่ทำให้หลายๆคนเนี่ยเชียร์หงแดงลิเวอร์พูลในยุค 2000 ถึง 2010 นะครับ สุดยอดกัปตันทีมตลอดกาลที่แฟนบอลเดอะคอปให้การยอมรับว่าเจอราร์ดคือสุดยอดกัปตันที่ดีที่สุดคนหนึ่งในประวัติศาสตร์ของลิเวอร์พูลครับสตีเวนเจอราร์ดกับร่างในฤดูกาล 2004-2005 อ้าวถ้าเป็นปีฤดูกาลนี้เนี่ยหลายคนคงนึกถึงนี่เลยฮะปาฏิหาริย์ที่อิสตันบูลนั่นเองนะครับฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกชิงชนะเลิศเอซีมิลานพบกับลิเวอร์พูลที่อิสตันบูลประเทศตุรกีนะครับผมนัดนี้เนี่ยแฟนบอลเดอะคอปช็อกตั้งแต่นาทีแรกเปาโลมารินียิง 1-0 นาทีที่ 1 เลยนะครับผมแล้วอีก 2 ประตูจากเฮอร์นันเคสโปมิลานนำลิเวอร์พูล 3-0 แต่ว่าผู้ชายที่ปลุกปีศาจให้ฟื้นกลับคืนมาประตูแรกของเขานะครับนำมาซึ่งอีก 2 ประตูครับประตูแรกจากสตีเวนเจอราร์ดนะครับเดี๋ยวดู teaser ที่เกมทำมานะครับผมเป็นจังหวะเปิดจากฝั่งซ้ายยอนอนิลิเซ่นะครับเปิดให้กัปตันทีมสตีเวนเจอราร์ดนะครับผมโขกลูกนี้ผ่านมือดีด้าเข้าประตูไปเป็นประตูแรกให้กับลิเวอร์พูลตีตื้นมา1-3นะครับแล้วเหมือนเป็นประตูที่กัปตันทีมแสดงให้ลูกทีมเห็นว่าเฮ้ยเราอย่ายอมแพ้ไว้พวกต้องสู้ไว้เวลายังไม่หมดนะครับแล้วพวกเขาก็ทำได้นะครับ1ประตูตามมาจากวลาดิเมียร์ซิมิเซอร์และอีก1ประตูจากชาบิอองโซ่ซ้ำจุดโทษนะครับผมเสมอกันในเวลาต้องต่อเวลาพิเศษและยิงจุดโทษนะครับและลิเวอร์พูลยิงแม่นกว่านะครับเอาชนะแบบโกงตายมิลานไปได้คว้าแชมป์ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในปี 2004-2005 หลายคนเรียกว่าปาฏิหาริย์ที่อิสตันบูลนะครับนี่เป็นแชมป์สมัยที่ 5 ให้กับลิเวอร์พูลนะสำหรับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับแล้วก็เป็นสมัยแรกให้กับสตีเวนเจอราร์ดนั่นเองนะครับผมเปิดกันไปเท่าไหร่ครับสำหรับแพ็คนี้นะครับจริงๆต้องบอกว่ามันไม่ใช่ big time นะครับที่จะมาเล่าแบบวันนี้ที่มาที่ไปจากแมตช์นู้นแมตช์นี้แต่ว่าเกมทำ teaser มาเจาะจงเลยว่าเป็นแมตช์นี้นะครับก็เลยต้องพูดถึงแมตช์นี้เยอะนิดหนึ่งนะครับที่มาที่ไปแบบนี้แล้วพี่โคจะทำร่างนี้ของสตีวีจีออกมาแบบไหนเดี๋ยวพาทุกคนมาดูกันนะครับร่างนี้สามารถทำตันรวมโบนัสสูงสุดได้อยู่ที่104เลยนะจ๊ะ แต่ตำแหน่งหลักตามโปรไฟล์จะเป็น DMF นี่แหละครับประเด็นนะฮะแล้ว Playing Style เป็น Box to Box นะฮะตำแหน่งที่ยืนได้ตาม default เลยนะครับ ก็จะเป็น DMF CMF และ AMF นะครับ Booster จะเป็น Dueling นะครับ ก็จะเพิ่มไปอย่างละ 2 นะครับ Defensive Awareness Tackling Speed และ Stamina นะครับผมนี่มันก็เข้ากับ DMF เนาะแล้วเจอหลาดที่ผ่านมาส่วนใหญ่ก็จะเป็น CMF นะครับผมแล้ว DMF เนี่ยมันจะอัพค่าพลังไปในแถวไหนแถวไหนทางไหนจะดีหรือไม่อย่างไรนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมบอกเลยผมจะลงทุนนะอัพ 2 แบบให้ดูนะครับ แล้วก็รีเซ็ตให้ดูด้วยนะครับ เพราะว่าคุณจะได้เห็นของจริงนะครับผมอ่ะแบบแรกนะครับ ผมจะกด auto ให้ดูก่อนนะ ผมใช้โค้ชชาบี้อลองโซโค้ชใหม่ 88 นะครับผมกด auto ไปจะเป็น 844 853 อันนี้แบบไม่ได้ปรับไม่ได้แก้อะไรเลยเนี่ย ถ้าแบบนี้นะครับเราจะ 104 เลยนะครับผมถ้าโค้ช88 นะครับผมโคตรโหดนะถ้า auto นะครับถามว่าแล้วปรับให้มัน 104 เนี่ย โดยที่เน้นเรื่องของเกมรุก เน้นเรื่องของการยิง passing ได้ไหมนะครับยังคงได้ 104 เนี่ยมันค่อนข้างยากนะครับ ถ้าเกิดมัน auto เนี่ยมันจะไปตาม DMF นะก็คือตำแหน่งหลักนะครับตำแหน่งตามการ์ดนะครับ DMF เวลา auto มันก็จะไปเน้น defending หน่อยค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับผมเดี๋ยวให้ดูค่าพลังข้างในนะครับว่า auto ปุ๊บเนี่ยถ้า 104 นะแบบไม่ได้ปรับอะไรเลยเนี่ยค่าพลังมันจะทรงไหนตอนนั้นเจอราร์ดอายุ 25 ปีนะครับผมนี่ฮะ ball control dribbling tight possession อยู่ในเกณฑ์พอใช้ได้นะครับ passing low pass 85 lofted pass 89 นะครับ เกมรับดูนะฮะ 97 93 90 94 นะครับ อย่างที่บอกไปว่าการ์ดนี้จะเป็น DMF ไง เวลา auto มันก็ต้องอิงตาม DMF เนาะ แล้วก็ดูจากค่าพลัง overall ก็ดูจาก DMF นั่นเองนะครับ speed 88 speed ต้น 80 นะครับ อันนี้ booster นะ แต่ว่าถ้าเรา auto มันจะได้ประมาณนี้นะครับ Kicking Power 89 โอ้โห เตะแรงไม่ถึง 90 จะสมเป็นพี่เจิดได้ไงใช่ป่ะซุปเปอร์เจิดระเบิดพลังเราต้องแบบ Kicking Power สูงๆใช่ป่ะเตะแรงๆใช่ป่ะ ถ้าเกิดใครไม่ได้ซีเรียสว่าข้างนอกนะครับผมจะต้อง 104 นะ ผมขอ reset ให้เลยนะลงทุนเลยนะครับผม 600,000 GP กด reset ให้ดูนะครับ และผมจะขออัพแบบนี้ดีกว่าครับผม ถ้าสำหรับคนที่ไม่ซีเรียสว่าข้างนอกจะต้อง 104 นะครับ ผมจะแนะนำ 103 ที่ทรงคุณค่าและทรงพลังนะครับ Defending มันเยอะจนเกินไปนะครับ เอาออกเลยฮะ เอาออก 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 Defending ให้เหลือสัก 10 นะครับผม แล้วก็ passing นะครับ ผมมองว่าส่วนตัวผมมองว่านะ box to box เนี่ย passing เนี่ยจำเป็นไหมจำเป็นแต่ว่าจำเป็นน้อยกว่าเรื่องของความอึดนะ แล้วก็เรื่องของการเตะแรงสำหรับเจอหลาดนะถ้าเป็นเจอหลาดนะย้ำอีกทีหนึ่งนะครับผมชอบไม่ชอบก็ตามแต่นะฮะผมจะลด passing ลงเหลือ 4 นะครับแล้วก็ไปใส่ dexterity เป็น 5 นะครับผมแล้วที่เหลือนะฮะเอามายัดตรงนี้เลยฮะ lower body strength นะครับผมปื้บปะป้าปะป้าปะป้าใส่ไป 12 ก่อนนะครับผม lower body strength เป็น 12 นะครับแล้วเหลือแต้มนิดนึงนะครับเอามาใส่ที่ aerial strength นะครับผมจาก 5 นะครับผมเพิ่มเป็น 7 นะครับเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งให้เป็น 90 เดี๋ยวคุณจะได้เห็นเจอหลาดเวอร์ชั่นที่อาจจะไม่เคยเล่นมาก่อนก็ได้นะครับใครมีเจอหลาดร่างเก่าๆเดี๋ยวลองดูค่าพลังที่ผมอัพร่างนี้นะฮะแบบนี้นะครับ103 นะครับอย่างที่บอกนะครับถ้าไม่ซีเรียสข้างนอก 104 นะครับแบบนี้น่าจะสมดุลแล้วก็เป็น เป็นเจอราร์ดที่คุ้นเคยนะครับผมแล้วก็เพิ่มเติมเรื่องของจุดเด่นของเจอราร์ดให้มีมากขึ้นนั่นเองนะครับผมถ้าอัพแบบนี้แนะนำให้ยืนแบบ สูงๆนิดนึงนะตั้งเป็น CMF ไปนะครับจะขยับยืนสูงๆก็ได้นะครับผมจะเอากลางรับคนเดียวก็ได้ แล้วก็จะได้มีส่วนร่วมกับเกมรุกมากขึ้นเนาะจังหวะยิงไกลจังหวะเติมขึ้นไปในกรอบเขตโทษ หรือว่าลุ้นจังหวะยิงไกลจากนอกกรอบเขตโทษเนาะก็จะทรงประมาณนี้นะฮะผมขอใช้เป็น CMF แบบนี้ แต่ถ้าเกิดว่าใครจะตั้งเป็น DMF แล้วยืนคนเดียว DMF ได้ไหมผมว่าอาจจะไม่เหมาะด้วยเนื่องจากว่าสไตล์เขาเป็น box to box นะถึงว่าจะ auto แล้ว104แล้วแบบค่าพลังเกมรับสูงนะครับผม ถ้าเป็นสไตล์ orchestrator ก็ว่าไปอย่างหนึ่งนะเออมันจะมีบางร่างที่สไตล์เป็น orchestrator นะครับเนี่ย passing ผมไม่ได้เน้นมากนะครับ ขอประมาณ 80 ก็น่าจะโอเคแล้วสำหรับ box to box นะครับผม เกมรับเราลดไปนะครับ เราก็จะเหลือ 94 90 86 91 นะฮะก็ยังสูงอยู่ดีนะ ดู speed นะครับ เราเพิ่มมาเป็น 93 เลยนะครับ เพราะว่าเราใส่ lower body strength และที่สำคัญ kicking power นะครับ เตะแรงเราเป็น 93 แต่เสียดายมันไม่ใช่booster kicking power ความแข็งแกร่งเราได้มาเป็น 90 สีฟ้าเลยเห็นไหมเออและที่สำคัญสิ่งที่ผมอยากได้มากสุดคือ stamina ครับ ความอึดนะครับ เราอึดไปเลย 99 นะครับ นี่เป็นจุดเด่นของเจอราร์ดร่างนี้เลยนะ คือเราจะต้องวิ่งสุดลงสุดได้ตลอดทั้งเกมไม่มีหมดนะครับผมไม่ต้องเปลี่ยนตัวออกนะครับผมเพราะเป็น box to box นะครับผม stamina ก็ใช้เยอะพอสมควร สกิลมีสกิลปั่น long range curler ครับผม rising shot มีนะฮะ first time shot มีนะฮะ แล้วก็สกิลจ่ายบอลมี weighted pass pinpoint crossing นะครับผม outside curler นะครับผม low lofted pass แล้วก็กัปตันซี่ไม่มีสกิล heading ทั้งๆที่หม่งทำประตูได้มี fighting spirit อยู่แล้วนะครับผมเลือดนักสู้ต้องมาเต็มๆนะครับ ส่วนสกิลนะครับ ถ้าจะใส่เพิ่มนะครับ ก็แนะนำสกิล heading จำเป็นไหมไม่จำเป็นหรอกครับว่าจะหม่งทำประตูได้แต่ว่าพี่โคไม่ทำ heading มาให้นะครับ พวก double touch ครองบอลนะฮะ หรือว่าสกิลยิงไกลนะครับผม สกิลเกมรับ interception ก็ใส่มาได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะลองสุ่มดูนะครับผมไหนๆก็ไหนๆแล้วอ้าวดวงโคตรดี บอกเลยนะสุ่มสกิลให้พี่เจิดในดวงโคตรดีได้ double touch มาอันแรก แล้ว outside curler ซ้ำไม่เป็นไรครับผมกดอีต่ออีกรอบหนึ่งปั๊บก็ไปหมักใส่เธอโนของดีนั่นเนี่ย เก็บไว้เก็บไว้อีกทีหนึ่งปั๊บก็ไป interception ดูดิ สกิลเกมรับก็มี เออค่าพลังเกมรับดีแต่ไม่มี interception เพราะฉะนั้นควรใส่นี่นะเอาเขาที่เคลียร์ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับ อีกทีนึงเด้ปั๊บเอา sliding ดีดีจะได้สไลด์ดีๆครับผม อย่าแซวอย่าแซวอย่าแซวนอกประเด็นนะฮะ เห็นสกิลสไลด์อย่าแซวนะครับผมจะเว้นช่องว่างไว้อีกหนึ่งสกิลนะครับเผื่อในอนาคตจะใช้วิธี Legacy Transfer นะครับผมโอนสกิลตามที่ต้องการมาอีกหนึ่งสกิลนะครับเออเมื่อกี้ขอแก้ไขนิดนึงนะครับ เหมือนจะบอกว่าเจอราร์ดเคยมีร่าง orchestrator ไม่มีนะครับผมอันนั้นพอสโคนะจำผิดนะครับผมก็เจอราร์ดมีแค่ร่าง box to box นะครับสไตล์เดียวยังไม่มีสไตล์อื่นเลยนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นร่างทีมชาติอังกฤษนะครับกับร่าง Big Time นะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเปรียบเทียบให้รับชมกันนะครับผมเคยพูดเสมอนะครับว่าเวลารีวิว 4 จักรพรรดิตำนานกองกลางทีมชาติอังกฤษในยุค 2000 ต้นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเดวิดเบคแฮมพอลสโกแฟรงค์แลมพาร์ดและสตีเวนเจอราร์ดนะครับผมโคตรชอบนักเตะ 4 คนนี้เลยนะครับเพราะว่าเตะโคตรแรงยิงโคตรหนักสะใจแต่เสียดายร่างนี้นะครับ booster ไม่ได้เพิ่ม Kicking Power นะครับผมแล้วก็ตำแหน่งหลักเนี่ยจะเป็น DMF เป็นกลางรับไปซะงั้นดูจังหวะปั๊มลูกนี้มาครับทะลุทะลวงมาได้ยังไงแล้วจ่ายลูกนี้โอ้โห เดี๋ยวดูอีกทีนึงครับเหลือจะเชื่อนะจังหวะกระแทกตั้งแต่กลางสนามนะครับผมปั๊มเดอะบอยมาได้คาเซมิโร่มาได้ครับแล้วผ่านฟันได้มาได้โอ้โห แล้วจ่ายไอซอนถึงมิน นี่ถ้าไปเองอาจจะไม่เข้านะต้องทีมเวิร์กนิดนึงนะฮะชนมาประมาณ 2-3 ด่านนะครับผมชนมาแบบบอลกระแทกนี่คือจังหวะบอลหลุดบอลกระแทกบอลชนเราต้องลุ้นนะลุ้นว่า AI จะไปทางไหนนะครับบอลจะไปกระดอนเข้าทางใครแต่ช็อตนี้เข้าทางเจอราร์ดหมดเลยนะครับโคตรชอบ สำหรับเจอราร์ดร่างนี้เนี่ยผมบอกก่อนเลยนะครับว่าการอัพเนี่ยมันสามารถอัพไปในหลายหลายแบบมากนะครับผมขึ้นอยู่กับความชอบเลยบางคนอาจจะ auto เอา104ไปบางคนจะปรับนิดปรับหน่อยก็ยังได้104บางคนก็อาจจะไปเน้น passing นะ ซึ่งตรงกันข้ามกับผมที่ผมตัดออกนะครับผมมันก็แล้วแต่ความชอบนะครับแต่แค่ข้อจำกัดมันคือตำแหน่งหลักมันเป็น DMF แล้ว pattern มันเป็นกลางรับมาเกมรับมาซะเยอะนะครับผมมันก็เลยแบบแอบเสียดายตรงนี้นิดหนึ่งตูมลูกนี้แต่ก็ยังไม่คงคุณค่าซึ่งของการยิงเตะแรงนะครับ <laughs> ถึงแม้ว่าเตะแรงอาจจะเบากว่าร่างอื่นนะครับถ้า auto มาไม่ได้ปั๊บนะครับเดี๋ยวก่อนเจมอดพาวส์เดี๋ยวรีวิวให้นะทุกคนใจเย็นนะ <laughs> ดูจังหวะการทำเกมกลางสนามนะครับสไตล์ box to box นะครับผมก็เคลื่อนที่จากบริเวณหน้ากรอบเขตโทษของตัวเองนะครับผมหรือบางครั้งก็อาจจะลงต่ำไปช่วยในกรอบเขตโทษบ้างบางครั้งนะครับแล้วก็ต่อบอลกลางสนามจนถึงนี่เลยฮะมาหน้าประตูของฝั่งตรงข้ามเลยนะครับผมเข้ามาในกรอบเขตโทษด้วยนั่นคือ box to box นะครับเป็นมิดฟิลด์มดงานที่ stamina โคตรสำคัญผมก็เลยต้องเพิ่ม stamina และความยิงแรงนะครับให้มันยังคงคุณค่าการเป็นเจอราร์ดอยู่นั่นเองนะครับแต่อย่างไรก็ตามมันก็ไม่มี booster ของการเตะแรงนะครับผมอันนั้นที่น่าเสียดายนะครับผม องค์ประกอบโดยรวมของเจอราร์ดเนี่ยผมก็รีวิวไปหลายร่างแล้วนะครับผมร่างนี้เนี่ยก็ทรงดีเหมือนเดิมนะครับผมถ้าอารมณ์ความรู้สึกนะผมว่าความรู้สึกมันอาจจะไม่ได้มากนักนะสำหรับความแตกต่างถ้าเทียบกับ ร่าง Big Time เนาะร่าง Big Time ที่ผมเคยเล่นเคยรีวิวไปแล้วก็ยังใช้อยู่ด้วยนะครับผมถ้าเอาความรู้สึกเนี่ยความรู้สึกมันอาจจะไม่ได้มีความต่างกันเยอะนะในเรื่องของเทคนิคนะครับผมนี่ใส่ double touch มาได้นะครับผมการเล่นมันก็ทรงเดิมนะครับผมเพียงแต่ว่าค่าพลังในรายละเอียดนะลึกๆข้างในมันเพิ่มขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความอึดนะครับเกมรับเนี่ยเข้าปะทะบอลดีขึ้นถ้าเป็นร่างเก่าๆเนี่ยอาจจะไม่ได้จิ้มบอลได้ง่ายขนาดนี้แล้วก็การช่วยการยืนตำแหน่งเกมรับมันอาจจะไม่ได้ปึกขนาดนี้นะครับผมแต่มันร่างอื่นร่าง Big Time มันก็จะทดแทนในเรื่องของเกมรุกแล้วก็ passing ไงใช่ป่ะวางบอลไกลอะไรพวกนี้แต่เราตัดออกร่างนี้มันตัดออกไปนะครับผมดูจังหวะนี้นะครับผมปั๊มบอลหลังจากช็อตเมื่อกี้ที่วิ่งชนมา 2-3 คนนะครับผมสังเกตนะไม่รู้ว่าผมคิดไปเองนะครับโอเคอย่างอื่นนะโอเคนะฮะแต่ผมแอบติดเรื่อง โอเคผมอาจจะคิดไปเองก็ได้นะครับ เรื่องของ AI ครับ AI ของนักเตะเฉพาะตัวเนี่ยนักเตะคนนี้เนี่ยไม่รู้ว่าในทางปฏิบัติมันมีผลหรือเปล่านะครับ แต่ในเรื่องของความรู้สึกเนี่ยหลายคนบอกมันส่งผลเหมือนกันนะครับว่า AI คนนี้ดี AI คนนี้ไม่ดีนะครับผมสำหรับ Gerrard เนี่ยผมสังเกตนะ หรือผมอาจจะคิดไปเองโดยส่วนตัวนะครับ ก็คือจังหวะบางครั้งรู้สึก AI มันไม่ค่อยเข้าทาง Gerrard เท่าไหร่ <laughs> บอลปิ้นบอลกระฉอกเนี่ยเพื่อนมาขวางอีกอะไรเงี้ย ผมอาจจะคิดไปเองก็ได้นะครับผมบางทีปั๊มบอลปุ๊บบอลกระฉอกเข้าทางฝั่งตรงข้าม แต่นักเตะคนอื่นในทีมไม่เป็นนะแต่เป็น Gerrard นี่คือแบบจังหวะจับบอลเนี่ยจับยาวโอเคมันเป็นเรื่องของ ball control ด้วยเรื่องของ sole control ไม่มีเนาะไปใส่ sole control เพิ่มแก้ไขก็ได้เรื่องของการจับบอลกระฉอกอะไรแต่มันเป็น AI ด้วยแหละนะครับนักเตะที่ครองบอลเยอะๆมี skill ครบครันเนี่ยบางทีก็จับบอลกระฉอกจับบอลยาวก็มีเป็นประจำนะครับแต่ Gerrard เนี่ยรู้สึกบางทีบอลมันชุกชักชุกชักบอลมุดมุดเนี่ยไม่ค่อยเข้าทางอ่ะเรานึกย้อนไปที่นักเตะญี่ปุ่น บางคนบอกว่านักเตะญี่ปุ่นเนี่ยลูกมุดดีนะ AI บอลเข้าทางดีมุดมุดม้วนม้วนไปไปได้เฉยนะหลุดได้เฉยนะครับแต่ในทางเดียวกันเนี่ย Gerrard เนี่ยมันบางทีแบบบอลกระฉอกปุ๊กปักปิ๊กแป๊กมันไม่ค่อยเข้าทางนะครับ ก็เลยต้อง อาศัยความเชื่อหน่อยนะครับว่าเออจริงหรือเปล่าแต่ผมแค่รู้สึกไปเท่านั้นเองแต่ส่วนตัวลึกๆผมก็ไม่ได้เชื่อนะ <laughs> แต่แค่รู้สึกไปนะนี่จังหวะม้วนๆมาม้วนๆมาแล้วไหล เบาไปนิดนึงฮะ เป็นตัวที่ยืนกลางสนามได้ดีทีเดียวนะครับผมอยู่ช่วยเกมรับได้นะครับ เวลาเราทำเกมรุกก็เติมเกมรุกขึ้นไปสูงได้นะครับ อย่าไปคิดอะไรเยอะฮะบางทีบางอย่างเราอาจจะคิดไปเองนะครับผม ผมก็พยายามพูดให้ดูหลาย ๆ มุมมองนะครับ บางคนว่าโอ้โหเล่นไม่ดีนู่นนี่นั่นโอ้โหบางคนบอกเล่นโคตรเก่งโคตรอะไรเงี้ยเราก็ต้องมองเป็นกลางๆเวลาผมรีวิวผมก็ต้องพูดเป็นกลางๆในทุกมุมมองทุกๆมิตินะครับผมคิดว่าบางทีเราคิดไปเองนะครับมาจังหวะ double touch เราใส่มาแล้วแล้วทำโอ้โหเนี่ยล้วงทำไมแล้วขวางทางปืนมาพระเอกจะกระแทกซะหน่อยเอามานี่เอาคืนมานี่ครับ ผมจะยิงแล้วอยากขวางทางปั่นก้อยซะเลย เอออุ้ยท่าดีใจท่าเดิมนะครับ <laughs> ท่าดีใจท่าฟ้อนท่าเดิมนะครับท่าฟ้อนท่าฟ้อน เราจะสังเกตว่า Gerrard จะไม่ค่อยมีโอกาสได้ยิงไกลเท่าไหร่นักนะครับมันนี่ขึ้นอยู่กับการยืนนะ บางคนอาจจะตั้งเป็น AMF ถ้าตั้งเป็น AMF จะเป็น off style ไปนะครับผมก็การเคลื่อนที่ก็จะไม่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวว่าจะวิ่งไปทางไหนก็คือยืนอยู่ตามตำแหน่งนะครับ ตามสถานการณ์นะครับผมตาม Quick Counter อันนี้ผมเล่น Quick Counter นะเป็นชาบี้อลองโซนะครับผม จังหวะเติมเกมรุกขึ้นไปก็อยู่ในพื้นที่ไม่ได้ขึ้นสูงมากนักนะครับ ถ้าตั้งเป็น DMF นะครับก็มีเติมขึ้นไปบ้างนะครับผมแต่ไม่ได้บ่อยไม่ได้เยอะด้วยนะครับ แต่ถ้าจะให้เติมเยอะๆหน่อยก็ตั้งเป็น CMF หรือจะเอามายิงไกลเน้นยิงไกลก็ตั้งเป็น AMF ไปเลยก็ได้นะครับผมแต่การเคลื่อนที่จะไม่ใช่ box to box นะแต่สำหรับ AMF นะครับแต่ส่วนตัวผมว่าก็ไม่เหมาะหรอกนะตั้ง AMF มาคือเพราะว่าเรามี Creative Playmaker เรามีตัวอื่นที่ AMF จ๋าอยู่แล้วนะครับที่ดีอยู่นี่ยิงไปไหนก็ไม่รู้ เนี่ยว่าจบสกอร์ finishing มันน้อยนะครับผมแล้วก็เรื่องของลูกโค้งนะครับ เรื่องของ kicking power ถ้าใครไม่ได้ใส่ lower body strength เพิ่มอย่างผมเนี่ยมันก็ไม่ได้เตะแรงนะครับ แต่จริงๆอ่ะผมไม่ได้ต้องการเตะแรงมากนักหรอก แค่ต้องการ stamina ความอึดให้กับสไตล์ box to box นะครับ เพราะว่าเราไม่อยากเปลี่ยนออกมาในช่วงท้ายเกมนะครับ อยากให้เขายืนระยะได้นะครับ ตัน 103 104 แบบนี้เราก็ต้องอยากเล่นตลอดทั้งเกมเนาะจังหวะเติมมาครับผมนี่เติมมา auto เลยนะครับ ตามสไตล์เลยนะครับแล้วหวดลูกนี้แสกหน้าแสกตาเข้าประตูไป เสียดายท่าดีใจก็ไม่มีท่าดีใจพิเศษเนาะ คลิปไฮไลท์จังหวะการยิงการทำประตูอาจจะมีไม่เยอะนะครับผมเพราะว่าอะไรครับผมเพราะว่าสไตล์นี้เป็นสไตล์ box to box เราว่ากันในเรื่องความเป็นจริงนะครับไม่ใช่ว่าผมรีวิวกองกลาง ผมก็เน้นยิงประตู ผมรีวิวกองหน้าโอเคต้องเน้นยิงประตูใช่ปะรีวิวปีกจะเน้นยิงประตูอีกรีวิวกองหลังต้องเน้นยิงประตูด้วยไหม <laughs> หรือว่ารีวิวประตูต้องเอาประตูเลี้ยงมายิงประตูด้วยไหมเพราะฉะนั้นผมจะเน้นรีวิวตามหน้าที่หลักก็คือ box to box นะครับสไตล์นี้เป็นมดงานเป็นตัวปิดทองหลังพระอยู่แล้วนะครับไม่ค่อยโดดเด่นในสนามเท่าไหร่นักแต่ว่าขาดไม่ได้จริงๆนะครับผมอ่ะเดี๋ยวก่อนจากกันไปเดี๋ยวเปรียบเทียบค่าพลังกับร่างเก่าๆให้ดูนิดนึงครับเทียบกับร่างนี้ก่อนนะครับร่างทีมชาติอังกฤษนะครับเป็นสไตล์ box to box เหมือนกันอันนี้อายุ 30 ปีแล้วนะครับผมร่างขวามือเนี่ยจะเด่นเรื่องของ passing นะครับอันนี้ผมเปรียบเทียบในการกด auto นะไอตัว passing มันก็เลยเยอะกว่าที่ผมอัพเมื่อกี้นี้นะครับผมดูเกมรับดิก็อย่างที่บอกไปนะครับ auto มันอิงตาม DMF นะครับอาจจะเปรียบเทียบกันลำบากนิดนึงนะครับดูร่างนี้ kicking power ไป 99 เลยดิ <laughs> โอ้โหโคตรโหดกระโดดบอกนะครับผมอันนี้คือเจอหลักที่แท้ true เลยนะแต่ร่างนี้เน้น defending เน้นเกมรับนะครับถ้าเป็นร่าง Big Time นะครับอันนี้ร่าง Big Time นะของลิเวอร์พูลเหมือนกันนะครับผมเป็นอายุ 24 ปี เด่นที่ passing ครับดู low pass lofted pass ดิดูหีโคตรดีเลยนะครับผมครองบอลก็ดีกว่านะครับผมเป็นตัวกึ่งๆแบบ orchestrator อ่ะตัวเนี้ยร่างเนี้ยแบบครองบอลดีจ่ายบอลได้ครองบอลได้จ่ายบอลดีนะครับผมแต่เกมรับเนี่ยอาจจะไม่ได้สู้กับเทียบกับร่างนี้ได้เลยนะครับผมต่างกันเยอะมากนะครับสำหรับเกมรับนะครับผมแต่ได้ความดุดันได้เตะแรงคือเจอหลาดร่างใหม่ของเราเนี่ยมันเป็นร่างที่เตะค่อนข้างเบาถ้าเทียบกับร่างอื่นนะแต่ก็ยังเตะ 89 นี่ถือว่าแรงนะแต่มันก็เบากว่าเทียบกับร่างอื่นนะครับผมก็เลยเอ้ยมันใช่เจอหลาดจริงเหรอผมก็เลยต้องอัพไปเพิ่ม lower body strength นะครับและที่สำคัญคือเพิ่ม stamina ด้วยสำหรับสไตล์ box to box แต่ก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าเจอหลาดร่างนี้สามารถอัพได้หลากหลายรูปแบบเหมือนกันนะครับขึ้นอยู่กับว่าเน้นที่ 104 ไหมหรือว่าจะเอา 103 เน้น passing เน้น box to box ไหมเน้นเกมรับไหมมีได้หลายแบบเลยครับผมเห็นแบบนี้แล้วเนี่ยบางคนอาจจะลังเลแล้วเนาะถ้าแบบนี้ร่างเก่าดีกว่าไหมมันขึ้นอยู่กับว่าการใช้งานแล้วกันนะครับผมชอบแบบไหนชอบแบบ box to box เดิมยิงไกลสะใจก็ร่างเดิมนะครับผมแต่ถ้าชอบแบบช่วยเกมรับได้นะครับผมปรับเกมรุกได้นิดนึงนะครับผมก็ร่างใหม่นะครับหรือค่าพลังสวยๆก็แน่นอนร่างใหม่นะครับขอบคุณแอดมินฟลุกด้วยนะครับผมสำหรับข้อมูล ประวัติที่มาที่ไปเช่นเคยนะครับสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องยังไม่ได้กดติดตามช่อง bomzaghi4 ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับอเล็กซานเดอร์อาโนรอแป๊บนึงนะครับอาโนอาโนนะครับผมจัดไปครับผมเจมส์วอร์ดเพาในช่องบอมสกี้รีวิวอย่าลืมไปกดติดตามด้วยนะครับแล้วเจอกันที่ต่อไปครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
リバプール。
ท่านผู้ชมสามารถกด #รีวิวเวลตันด้านบนเพื่อเลือกดูการรีวิวเวลตันคลิปอื่นได้เลยครับ
Way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine.
ウォード・プラウズか。スペースにいいボール出たんですけどね。
I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago.